ผมถนนเส้นนี้ก็สวยนะครับ ผมก็เลยบันทึกภาพวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ แม่จันนะครับผม เพื่อจะไปเที่ยว โล่ชิงช้าของคนอาขานะครับ ก็ระหว่างผ่านตรงนี้ก็เห็นเส้นทางในอำเภอเชียงดาวมันสวยดีนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนนี้ประมาณ3 จะ 3 โมงแล้วนะครับผมยังอยู่เชียงดาวอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวต้องมุ่งหน้าไปชัยปราการฝางแล้วก็แม่อายแล้วเข้าแม่จันนะครับ เดี๋ยวยังไงมาติดตามดูนะครับว่าผมว่าจะเป็นยังไงในการท่องเที่ยว ของทริปนี้นะครับ ผมไม่ได้ออกทริปมานี่ประมาณ 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับผมออกทริปแบบไกลๆจริงจังแบบนี้นะครับมันได้นานแล้วไม่ได้ออกทริปนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นๆนะครับสัก 2-3 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแวะตรง ปั๊มปตท.เพื่อเข้าห้องน้ำแล้วเข้าเซเว่นนะครับ อันนี้สั้นจริงๆคลิปนี้สั้นสั้นๆมากๆ เดี๋ยวไงมาตามดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต้องไปยูเทิร์นนะครับผม ตรงนี้น่าจะมียูเทิร์นอยู่นะครับ เชียงดาวก็จะมีถ้ำหลวงเขาเรียกไงถ้ำหลวงเชียงดาวดอยหลวงเชียงดาวเนาะ เดี๋ยวจะยูเทิร์นเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ บางคลิปก็อาจจะมาแบบว่าสั้นๆสั้นจ๋าครับ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นถนนมันสวยดีแล้วแบบว่ามันน่าจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้คนได้ดูเนาะอะไรเงี้ย เบรกไม่ค่อยอยู่ครับ เลยต้อง ใช้ engine ของรถนะครับ ไม่รีบร้อนครับแต่ปวด คลีมาก รถวิ่งไวเราก็ไม่ควรไปตัดหน้านะครับนี่มาจากความเร็วสูงเลย ผมชอบอำเภอรอบนอกนะมันดูสงบดี มันไม่ได้มีอะไรเยอะดิ มันดูชาวบ้านดีอะชอบอะ เพราะผมโตมากับอำเภอเล็กๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าอยู่ อย่างเชียงรายโตเชียงใหม่มันเป็นน่าเที่ยวแล้วกันเนาะ ตรงเข้าห้องน้ำเลยครับ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาหา something drink แล้วก็ หาอะไรกินสักเล็กน้อยนะครับ มอไซค์เขาให้จอดได้เลยไหม น่าจะได้เลยเนาะ ตรงนู้นมีที่จอดมอไซค์อยู่ โอเค อันนี้คือสีหน้าคนปวดอึนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำ ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ตลาดบ้านม้งห้วยลึกนะครับผมพอดีระหว่างทางที่จะ ไปอำเภอแม่จันมันต้องผ่านเชียงดาวแล้วก็ตลาด ตรงบ้านม้งห้วยลึกจะอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ เลยจากที่เรามาจากปั๊มเมื่อกี้นะครับผม ขับมาประมาณนึงนะครับเพราะว่าฝนตกผมก็เลยต้องแวะจอดข้างทางแล้วก็นี่ก็ มาเดินดูว่ามันจะมีสินค้าอะไรที่น่าซื้อบ้างเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมาทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็เวลาผ่านตลาดที่เป็นตลาด ท้องถิ่นนะครับผมครับ มันมีอะไรที่ ผมว่ามีอะไรสินค้าบางอย่างที่น่าสนใจที่เรา จะไม่ค่อยเจอที่ตลาดอื่นนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวขาจรที่เขาขับรถผ่านไปมานะครับเส้นนี้นะครับ ก็มีทั้งผลไม้และมีผักนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้สินค้าอะไรบ้างนะครับ เมลอนก็มีนะครับผม ที่เห็นเยอะก็องุ่นก็มีนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนสักหนึ่งรอบนะครับผม ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เขาน่าจะเปิดทั้งวันนะครับเพราะผมเคยผ่านมาเส้นนี้ นานมาแล้วนะครับผม ก็เห็นเขาเปิดอยู่นะครับ น่าจะเปิดถึงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ ส่วนมากเป็นผักผลไม้นะครับผม ก็ถ้าหากใครผ่านมาเส้นเชียงดาวนะครับ ตลาดจะเลยจากตัวอำเภอเชียงดาวออกมานะครับผม แถวบริเวณนี้ก็เป็นชุมชนบ้านม้งนะครับบ้านห้วยลึกนะครับผม
อะไรนะครับ อันนี้อะไรครับ
มดจริงๆเลย ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตการเดินทางการท่องเที่ยวครั้งนี้ของผมนะครับ ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราขอไปดูสินค้าว่าเราจะซื้ออะไรดีนะครับ เอาถุงเลยครับ เอานี่ถุงครับ อันนี้เขาเรียกตลาดเนี่ยครับ อันนี้ตลาด ห้วยลึกเหรอครับ เปิดถึงกี่โมงครับ 7 1 ทุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวขากลับผมจะแวะมาพรุ่งนี้ ครับครับ โอ้โห2 โล 100ครับ 3 โล 100